ท่านผู้ดูครับ เป็นยังไงบ้างกับ patch นี้ ที่คูณ3อ่ะ ของตัวละคร meta ที่มาถึง2ตัว collab เองก็ใกล้จะมาแล้วด้วย แต่พอก็มองเงินในกระเป๋า ก็แทบจะขาดใจ ส่วนผู้เล่นสายดอง รวมถึงผู้เล่นสายเติมรายเดือน และก็สุลต่านกระเป๋าหนัก ที่เปะ ผมคงไม่ห่วงเขาหรอกครับแต่ว่าผู้เล่นใหม่นี่สิ หันขวาเซเรน่าหันซ้ายเวล่า บนล่างกิจกรรมมาเต็ม บอกเลยว่าแทบจะกี่ล้อเป็นอเมริกาเลยก็ว่าได้ แต่วันนี้ผู้เล่นใหม่ทำใจให้สบายได้เลยครับผม เพราะว่าวันนี้ผมซีนี่จะมาอธิบาย และแนะนำแนวทางให้ผู้เล่นใหม่หายข้อสงสัย และกลายเป็น genius ขึ้นมา จะได้ไปถูกทางว่า ID ของมือใหม่นั้นควรมีตัวอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมยังยืนยันคำเดิมครับ ว่ามือใหม่นั้นเสียเล่นสบาย แนะนำให้สุ่มตัวของน้องลูน่า มาไว้ใช้ในการเคลียร์คอนเทนต์ช่วงต้นเกม จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผม ถ้าหากอยากเล่นได้หลายทีมแล้วก็อวย collab ด้วยแล้วก็ผมหมายถึงคุณนั่นแหละ ก็แนะนำให้สุ่มตัวของเจเวล่ามาได้นะครับผม support ที่ damage เวอร์รวมถึงเล่นง่ายของเกมนี้ บอกได้ว่าถ้ามีเจ๊แกแล้วก็ จะไปได้ถึง 3 ทีมเลยนะ ได้แก่ดันเต้ลูเซียไฟ แล้วก็ตัวของน้องลูน่า บอกได้ว่าสุ่มเจ๊แกแล้วก็คุ้มมากๆเลยแหละครับ ซึ่งแน่นอนว่าตัวของเจ๊แกเล่นง่าย damage เยอะ มีเด้งเลือด โอ้โห บอกเลยว่าเป็น support ที่ไม่ใช่ support นะ ส่วนตัวของเซเลน่าแล้วก็ทำให้เพื่อนที่อวย collab อย่างตัวของเวอร์จิลแล้วก็มันจะเป็นต้องสุ่มก็ได้นะ เพราะเราสามารถใช้ตัวของป๋าเวอร์จิลในการลงคอนเทนต์หลักได้ ถึงแม้จะแบกไม่สู้เซเลน่าแต่ก็พอได้แหละนะ ถ้าไม่จริงจังอะไรมากก็เอาเวอร์จิลมาเก็บไว้ได้ ส่วนถ้าเป็นสุลต่านกระเป๋าหนัก ถ้าจะเอาทั้ง4คนนี่ขึ้น S3 ตัวบวกแล้วก็ผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่แล้วก็หรือรวมถึงเป็นผู้เล่นสายดอง หรือสายที่อยากได้ตัวคุ้มแนะนำเป็นตัวเจเวล่าคนเดียวรับจบหมดทุกคอนเทนต์ครับ เล่นง่ายแถม damage เวอร์ขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าว่า damage เวอร์แล้วก็มันมีอยู่นี่นะ แต่ก็นะคนละตำแหน่งกันเพราะงั้นเราไม่นับแล้วเนาะ เอาอ้ายเจ้าตามมาบ่แดจังสิเฮียงกันเจ้าก็ต้องรับร่วมกันสิเจ้าจะไปแยกทำไมอ่ะพี่ชาย ฮัลโหลพี่ครับ พอดีมีคนอยากกินพิซซ่าฟรีพี่ช่วยไปส่งทีนะครับ ผู้ใดมาเคาะประตูวะ ไปเปิดดีกว่า หวังว่าพิซซ่าจะอร่อยนะน้องชาย โอเคเข้าเรื่องกันต่อ อีกทั้งใน patch นี้ทางคุโระเขายังใจดีแจกตัว S ฟรีอีกด้วย ซึ่งในตัวนี้หรือประเด็นนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีในภายหลังนะว่า แต่ละ ID ควรเลือกตัวไหนถึงจะเหมาะกับ ID หรือคุ้มกับ ID มากที่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับผมสำหรับคำแนะนำในแต่ละระดับในแต่ละขั้นตอนของผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้เล่นมือใหม่หรือผู้เล่นกลางเกมหรือแม้แต่สายสุลต่านนั่นเองนะครับเอาจริงสายสุลต่านนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเขาเลยนะ เพราะว่าเขากระเป๋าหนักจริงครับ ก็หวังว่าคำแนะนำนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังเล่นเกมนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้เล่นมือใหม่หรือผู้เล่นกลางเกม หรือคนที่มาเล่นเกมนี้เพราะ collab ก็ตามนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้นะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคำแนะนำของการ เลือกตัวละครให้เหมาะกับ ID ของเรานะครับผมต่อไปก็จะเป็นแนวทางในการเล่นตัวของเจเวล่าแบบง่ายๆกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ มาครับแนวทางการเล่นเจเวล่าแบบง่ายๆครับผมกดสีฟ้า2เซตครับกดโจมตีค้าง จากนั้นก็กด ulti เลยครับผม นี่นะครับ พอเรา ulti แล้วเรากดสีแดง2เซตครับอย่างนี้พอ stack เต็มกดโจมตีค้างครับก็จะได้เป็นแบบนี้นะ ปึ๊บ พอโจมตีค้างเสร็จเราก็กด ulti ปิดไปเลยครับผม อันนี้ก็คือ combo แบบง่ายๆ combo แบบพื้นฐานของเจเวล่านะครับผมบอกได้ว่าเล่นง่ายไม่ซับซ้อนนะครับผมอย่างนี้เลยนะ ปึ๊บอีกรอบหนึ่งนะครับผมตอนนี้คือวนแบบเดิมเลยนะ แต่อันนี้ผมจะมีการเพิ่มโจมตีปกติเข้ามานั่นเองนะครับผมจากนั้นเราก็กด off ต่อแล้วก็เก็บกดโจมตีค้างเพื่อเก็บ stack ของเราอย่างนี้นะไม่ถือเรียกว่าการใช้ stack นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ulti ปิดท้ายครับอย่างนี้ ก็จะเป็นท่าง่ายมากนะครับผมเราจะวน combo ประมาณนี้ครับผมสตีเวล่านะ มาครับเอาอีกรอบนะ รอบนี้ผมจะเพิ่มการโจมตีปกติเข้าไปนะครับผมอันแรกก็กดสีฟ้าไป1เซตครับผมแล้วก็กดโจมตีจนมีแอนิเมชันอย่างนี้ แล้วก็กดสีฟ้า1รอบแล้วก็กดแบบเดิมต่อเลยครับผมทีนี้นะ อันนี้เราจะเพิ่มการโจมตีปกติเข้ามานั่นเองนะครับผมน่าจะประมาณ4ครั้งหรือ5ครั้งเนี่ยนะ พอเรากดโจมตีปกติเสร็จปุ๊บเราก็สามารถวน combo แบบเดิมได้เลยนะครับผม combo เจเวล่าก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับผม บอกเลยว่าตัวของเจ๊แกสารพัดประโยชน์มากนะครับผม damage ก็แรง buff ก็ดีแถมมีเด้งเลือดในตัวด้วยนะแทบจะไม่ใช่ support แล้วเนี่ยแทบจะเป็นตัว DPS ตัวที่2ของทีมเลยนะคือเอาง่ายๆทีมไฟตอนนี้อ่ะผมว่าแทบจะเป็น full damage เลยนะลุงเบะก็แรงเวล่าก็แรง ลูเซียไฟก็แรงตัวของดันเต้นี่ยังไม่ค่อยได้ลองดูนะครับผม ตัวของเจ๊แกก็สามารถไปกับทีมของน้องลูน่าแล้วก็เจดิชชี่ได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ ID ของเพื่อนๆเลยนะ อย่างนี้นะครับผม combo เอา ไปโดนไอ้ปุ่มบอกเฉยเลยอ่ะคือผมต้องทดลองหมดนี้เพราะว่าผมยังไม่ได้สุ่มตัวของเจเวล่านะครับผมเพราะว่าผมขอเวลาฟาร์มตั๋วทองสักนิดนึงนะครับผมเพื่อจะได้ประหยัดงบตั๋วดำนะ มาครับอีกรอบนึงนะอันนี้คือ combo basic เลยนะครับผมอันนี้คือจะเพิ่มการโจมตีปกติเข้ามานะคือโจมตีปกติ1ครั้งแล้วก็ skill สีฟ้า1ครั้งโจมตีปกติ1ครั้งแล้วก็สีฟ้า1ครั้งนะคือเราจะเพิ่มโจมตีปกติเข้ามาคั่น skill นั่นเองนะครับผม จากนั้นเราก็จะวนแบบเดิมเลยนะ ส่วนใหญ่ร่างนี้เราจะใช้แค่ skill ในการเก็บ stack แล้วก็กดโจมตีคานนะครับผมไม่ค่อยได้ออก action อะไรเพิ่มเติมนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม combo ของเจเวล่า อย่างนี้เลยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่เล่นง่าย ผมว่าน่าจะเล่นง่ายพอๆกันกับตัวของน้องลูน่าเลยนะ ก็ฝึกไม่ยากครับผมแถมเป็นตัวติด meta ด้วย น่าจะอีกนานเลยนะกว่าจะมีตัวมาแทนน้องได้ ไม่ถึงต้องเรียกว่าเจ๊ ประมาณนี้เลยครับ
あなたの最高の痛みよ。
โอเค มาครับ อย่างสุดท้ายนะ อันนี้ก็จะเป็นการ parry นั่นเองนะครับผม parry ให้มันติด Shadow Step นะ เดี๋ยวรอมอนมาสักครู่หนึ่งนะครับผม โอเค นี่นะ เราต้องกะจังหวะดีๆครับผม ปุ๊บ อันนี้ไม่ติด อันนี้ไม่ติด เอาใหม่ เอาใหม่ คือเราต้องกะจังหวะดีๆนะ ผมไม่ค่อยถนัด parry เท่าไหร่นะ อ๋อ นี่ก็ไม่ติดเหรอ มาครั้งนี้ ครั้งนี้ ตีมา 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 ปุ๊บ โอเค พอเรากด parry เสร็จแล้วก็กด combo แบบดูนะครับผม อย่างนี้เลยนะ มันชะงักไปชั่วครู่แล้วเราก็จะไหลได้อย่างนี้แหละครับผม จากนั้นเราก็ลำยาวเลยนะ
あなたの最高の痛みよ。
ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแนวทางในการ guide combo เบื้องต้นของเจเวล่านะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผมสำหรับการแนะนำการเล่นและก็การ combo พื้นฐานของเจเวล่า ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคำแนะนำในการเลือกตัวละครรวมถึงไกด์ในการสอนเล่นตัวของเจเวล่าเบื้องต้น ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคำแนะนำที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบในการทำคลิปสไตล์แนวนี้นั่นเองนะครับ ก็สามารถติชม ให้คำแนะนำผมได้นะครับผมเพราะว่าก็เป็นครั้งแรกเลยที่ผมลองตัดคลิปแนวนี้ดูนะ ก็อาจจะมีบางช็อตบางช่วงที่ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยรบกวนคอมเมนต์แนะนำผมทีนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมสามารถติชมได้เต็มที่เลยนะ แต่ก็รบกวนช่วยใช้คำที่สุภาพไม่หยาบคายด้วยนะครับผมใช้คำพูดแบบผู้ดีหน่อยนะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปในวันนี้นะ ส่วนในอนาคตก็อาจจะมีการเพิ่มคอนเทนต์อื่นๆลงช่องอย่างเช่น การเล่นแต่ละเกมภายใน 10 วัน 15 วัน หรือ 30 วันประมาณนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็วางแผนไว้แล้วว่าคลิปต่อไปที่จะทำเป็นโปรเจกต์คลิปยาวเลยก็คือคลิปฮองไก 15 วันเพื่อ collab กับเซเบอร์อาร์เทเรียแพนทากอนแฟนของผมเองนะครับผมก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะ ก็ขอขอบคุณที่เพื่อนๆดูจนจบเลยนะครับผมถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยเลยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย